สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวที่ซินเป่ยโถนะครับ เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องการแช่น้ำแร่มากๆเลยนะครับ แล้วก็หิวแล้วก็เลยลอง search หาร้านอาหารดู แล้วก็มาเจอร้านนี้ครับ SU นะครับซูซูสือเลี่ยวหลี่ เป็นร้านมังสวิรัติ 100%เลยนะครับ ตำแหน่งเดินหาง่ายๆนะครับ ถ้าเรามองไปด้านนี้จะเป็นห้องสมุดที่ขึ้นชื่อว่าถ้าใครมาซินเป่ยโถก็ต้องมาเที่ยวห้องสมุดนะครับ แล้วก็อยู่ด้านหลังห้องสมุดเลยนะครับ ติดกับเซเว่นนะครับ ข้างๆมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคิดว่ามาเที่ยวซินเป่ยโถแล้วจะไม่มีอาหารเจทานเป็นไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่ามีอะไรให้สั่งทานกันบ้างนะครับ ไปครับ บรรยากาศในร้านนะครับ พอเข้ามานั่งเราก็รู้สึกว่าเป็นกันเองสบายๆนะครับ พนักงานที่นี่ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ มาปุ๊บก็มีน้ำร้อนมาวางไว้ให้1แก้วนะครับ ส่วนเมนูครับเป็นเล่มนี้ เปิดมามีแค่2หน้าเท่านี้แหละนะครับ เท่าที่อ่านดูคร่าวๆแล้วเนี่ยเป็นเมนูแบบฟิวชั่นนะครับ มีทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ออกมาสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนอะไร pita bread อะไรแบบนี้ก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้เขามาแนะนำดูว่าอะไรเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนะครับ อาหารมาแล้วครับ ด้วยความที่หิวจัดนะครับ ก็เลยสั่งมาเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ก็เซตแรกนะครับ อันนี้เป็นข้าวราดแกงกะหรี่กับผักย่าง 250 เหรียญ แล้วพนักงานเขาเลยแนะนำว่าเอาเป็นเซตไหมจะได้ appetizer เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็มีสลัดมาด้วย ราคากลายเป็น 395 นะครับ ซึ่งมีซุปฟักทองด้วยแต่ว่าทานหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ทันได้เอามาให้ชมกัน ถัดไปนะครับ ก็เมนูนี้นะครับข้าวผัดสไตล์ฮักกานะครับ 250 เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ลองมาดูกันว่าข้าวผัดสไตล์ฮักกาเนี่ย ฮักกาคือฝูเจี้ยนเป็นมณฑลหนึ่งของประเทศจีนนะครับ ก็ ผัดออกมาเหมือนผัดกับกานาชายแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีเห็ดหอม มีผักดองนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับเห็ดเออรินจิย่าง ก็หน้าตาน่าทานนะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นพริกไทยเกลือนะครับ ที่จิ้มกับของทอดของย่างนะครับผม แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น เมนูอะไรนะ เป็น จานรวมอาหารสไตล์เม็กซิกันนะครับผม ก็เป็นไหนสู้คือว่ามีนมได้ด้วยนะครับ ข้างในคิดว่าน่าจะเป็นแป้งตอร์ติญ่านะครับ แล้วก็ข้างในก็มี ไส้เป็นสไตล์ถั่วนะครับ ก็ถั่วนานาชนิดบดกันมาพร้อมๆกัน แล้วก็มีครีมเป็นโยเกิร์ต คิดว่าโยเกิร์ต จริงด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ มื้อนี้คิดว่ารวมๆแล้วก็น่าจะ300 500 700 800 กว่า 900 เหรียญประมาณนี้นะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ก็เป็นมื้อที่อิ่มมาก เยี่ยมมากครับ ขอตัวไปทานอาหารก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย